สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูง่ายๆ นั่นก็คือเมนูยำหอยดองนั่นเองค่ะ สูตรนี้รับรองเด็ดแซ่บแน่นอนนะคะ ไปจดสูตรและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูยำหอยดองค่ะ เมนูนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ แค่ขยันซอยแค่นั้นเองค่ะ วัตถุดิบก็ตามนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะนำขิงเนี่ย มาซอยนะคะ เมนูนี้เป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แต่แค่ขยันซอยแค่นั้น ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ยิ่งกินขิงเยอะๆยิ่งดีต่อสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวๆเย็นๆเนาะ ต้องทานพวกสมุนไพรเยอะๆ ต่อไปก็จะเป็นหอมแขกนะคะ จะใช้หอมแขกหรือว่าหอมแดงไทยก็ได้ค่ะ เอาตามชอบ อันนี้แม่ลุงใช้หอมแขกนะคะ แม่ลุงก็จะใส่สักประมาณ 1-2 หัว เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยชอบทานหอมแดงนะคะ หอมแดงหรือว่า หอมแขกเนี่ยจะช่วยแก้หวัดได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็จะนำมะม่วงมาซอยนะคะ สูตรที่แม่ลุงทำแม่ลุงจะใส่มะม่วงลงไปด้วยนะคะทุกคน ซอยเล็กๆนะคะ ใส่มะม่วงลงไปด้วยนี่จะทำให้ เพิ่มรสชาติแล้วก็ได้รสชาติอร่อยขึ้นมาอีกนะคะ เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตะไคร้นะคะทุกคน แม่ลูกก็จะใช้สักประมาณ 3-4 ต้นนะคะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อย แม่ลุงก็จะซอยบางๆนะคะ ต่อไปก็เป็นใบมะกรูดนะคะแม่ลุงใช้ประมาณสัก 4-5 ใบค่ะ ใบมะกรูดนี้เขาจะช่วยให้กลิ่นหอมนะคะ ต่อไปแม่ลุงก็จะนำพริกขี้หนูเนี่ยมาซอยนะคะ ถ้าบ้านเพื่อนๆมีคุณพ่อคุณแม่คนเฒ่าคนแก่ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ จะใส่เป็นลูกโดดแทนก็ได้ค่ะ แต่แม่ลุงจะซอยนะคะ ซอยครึ่งนึงแบ่งไว้เป็นลูกโดดครึ่งนึงนะคะ พริกขี้หนูเนี่ยเวลาเอามาทำยำอะไรยำต่างๆนะคะ จะช่วยให้หอมมากๆเลยค่ะแม่ลุงชอบมากๆเลยนะ พริกขี้หนูเนี่ย ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้แม่ลุงก็เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะเอาไปยำหอยแล้วค่ะ ไปค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ใส่หอยดองลงไปค่ะ ใส่เป็นหอมแดงลงไปนะคะ อันนี้คือตามชอบเลยนะคะ แม่ลุงชอบทานแม่ลุงก็เลย ใส่เยอะๆ ตามด้วยขิงค่ะ อันนี้ประมาณ1แง่งนะ แง่งไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก ตามด้วยตะไคร้ซอยนะคะ มะม่วงซอยค่ะ มะม่วงเปรี้ยวนะคะ พริกขี้หนูสวนซอยค่ะ อันนี้ความเผ็ดตามชอบนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดซอยค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยค่ะ หอยดองนี่เพื่อนๆจัดได้ตามชอบเลยนะคะ อันนี้มันลุ่งคลุกไปก็น้ำลายไหลไปนะเนี่ย น่าแซ่บมาก ทำง่ายด้วยค่ะ อร่อยไม่ง้อร้านเลยนะคะ แค่นี้เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ไปค่ะ เราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนยำหอยดองของเรา สีสันน่าแซ่บมากเลยใช่ไหมล่ะคะ วิธีทำนั้นง่ายมากๆ เพื่อนๆก็อย่าลืมเอาไปทำตามกันได้นะคะ ตอนนี้แม่ลุงพูดไปก็น้ำลายไหลไป ต้องขอตัวไปทานยำหอยดองก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ